กินแล้วไหน
병원 들어가.
มันจะได้มีให้เราได้เก็บ 10 20 30 40เนี่ยค่ะ อึดอัดนะคะ ก็คืออยากทำเยอะๆ อยากทำแต่ว่า ดูสิ อันนี้คือเก็บได้แล้วนะคะ เราก็จะถอนค่ะ นี่เราได้กินเรดิสแล้ว ค่ะ เสียงดี สวยๆเลยวันนี้จะมาเก็บค่ะ เยอะมากเลยนะคะ กินแล้วไหน
병원 들어가.
พยองวอน
어.
พัก
아니, 락. 아니, ต้องไปซื้อยา
อยากอยากอบซะ
แต่ต้องไปโรงพยาบาลด้วยซื้อร้านยากไม่ได้
อยาก
หมอเช็ค ต้องซื้อได้ต้องซื้อ
ก็จะเด็ดใบด้านล่างนะคะ เหลือยอดข้างบนไว้ มันจะได้มีให้เราได้เก็บกินตลอดนะคะ ถ้าเราถอนไปเลยทั้งต้น เราก็จะได้กินแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เด็ดเอาใบใหญ่ๆข้างล่างค่ะ น้องๆบางคนถาม เคยส่งข้อความมาถามซอว่าผักสลัดเนี่ยปลูกแล้วมันขมทำยังไงดีนะคะ ส่วนมากที่ซอเจอสลัดมันขมนะคะ ส่วนมากซอจะเห็นว่ามันแก่ ถ้ามันแก่มันจะขม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้น้ำน้อยค่ะ น้ำน้อยเกินไปก็ขมค่ะ เราต้องให้น้ำเช้าเย็น แล้วก็พยายามอย่าปลูกในที่แดดจ้านะคะ บางทีแดดจ้าเกินไปมันก็ร้อนมาก มันก็แก่เร็ว มันขมอะ ต้องปลูกในที่แบบร่มๆนิดนึงอะค่ะ แดดรำไร ตรงนี้มันถี่แล้วก็ถอนออกนิดหน่อยนะคะ นี่เอาต้นเล็กไปกินค่ะ หวานๆกรอบๆเลยนะคะ ถอนออก เหลือไว้นิดหน่อย ต้นอื่นก็ต้นนี้ก็จะได้โตเร็วๆค่ะ อันนี้เอาใบไป ผักสลัดบ้านเราเองค่ะ เกิดอยู่คนเดียว กอใหญ่อยู่คนเดียว เด็ดซะเลย เสร็จแล้ว เอาไปกิน อยู่คนเดียวก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีใครแย่งสารอาหาร ต้นอย่างใหญ่ ขึ้นช่ายตอนนี้ โบเบแล้วนะคะ เพราะว่าซอขายไปเยอะเลยค่ะ เห็นไหมมันไม่หนาแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็ตัดขายไปตอนแรกมันก็จะเป็นพุ่มเลยซอขายได้ตั้งหลายกิโลเนี่ยซอขายได้ประมาณกี่กิโลนะ10 20 30 40เนี่ยค่ะ แปลงเล็กๆเนี้ยค่ะ ประมาณ40กิโลซอขาย <laughs> ซอขายไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ ทุกคนจำได้ใช่ไหมล่ะที่มันเป็นต้นเล็กๆซอมาเก็บไปทำอาหารตอนช่วงฤดูหนาวค่ะ มันก็โตให้เราเก็บขายนะคะ วันนั้นที่เราไถสวนกันใช่ไหมคะ ที่ซอเก็บผักป่วยเล้งอยู่ แล้วซอก็เจอผักสลัด แล้วก็เลยย้ายมันมาปลูกไว้ในเฮาส์ตอนนี้มันก็โตแล้วนะคะแต่วันนี้ซอก็จะเด็ดละค่ะ นี่งามมากเลยค่ะ สลัดนะคะทุกคน สลัดปลอดสารจ้ะ จริงๆสลัดไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะ ใช้แค่ปุ๋ยขี้วัวเขาก็สวยแล้วนะคะ มันไม่ต้องใช้พวก ปุ๋ยเร่งปุ๋ยอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องเลย สลัดที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี้นะคะ มันก็จะแบ่งออกไปทำอาหาร2แบบนะคะ ทุกคน ต้นเล็กๆที่เราถอนมาที่ซอบอกว่ามันเกิดหนามันแน่นใช่ไหมคะ เราก็ถอนมาทั้งต้นเลย ถอนออกให้มันบางๆนิดนึงนะคะ นั่นแหละ อันนี้เราจะเอาไปทำไปยำน้ำมันงานะคะ ลูกค้าจะชอบมาก ส่วนไอ้ที่เราเด็ดมาเป็นใบแบบนี้ก็จะล้างเป็นใบนะคะ เรียงกันเป็นชั้นๆ เอาไว้ให้ลูกค้านะคะ ไปห่อหมูห่อเนื้อย่างค่ะ เวลาเขากินพวกหมูย่างเนื้อย่างนะคะ แยกไปเป็นส่วนๆ แล้วตอนที่ซอมาเกาหลีแรกๆนะคะ ซอก็จะงงมากเลยกับการเก็บผักสลัดของแม่ย่านะคะ ก็คือ แล้วไอ้ต้นถอนไอ้ถอนต้นนี้ต้องถอนช่วงไหน แล้วผักสลัดเนี่ยต้องเด็ดใบตอนไหน ก็คือมันก็จะงงๆนะคะ แล้วแม่ย่าจะไม่ค่อยใช้งานเราด้วยนะคะ จะไม่บอกว่าอันนี้ทำอันนี้นะ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เขาจะไม่ใช้เราเลยค่ะ ปีแรกซอก็จะทำอะไร ก็จะรอแม่ก่อนนะคะ รอแม่ย่าทำแล้วก็ไปทำตามค่ะ ทำกับเขา แต่ตอนนี้คือทำเองได้เลย แล้วเวลาแม่ย่ากลับมาเจอซอทำแบบนี้นะ ดีใจมากนะคะ แล้วก็ คือดีใจอะค่ะ เขาไม่ค่อยใช้งานเรานะคะ เราต้องสังเกตเอาว่า พอถึงเวลาอันนี้แม่จะไปทำอะไรกับมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ซอแบบเริ่มรู้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยู่ปีที่4แล้วก็เริ่มรู้เลยค่ะ เนี่ยทำเองหมดเลย เมื่อก่อนก็ อึดอัดนะคะ ก็คืออยากทำเยอะๆ อยากทำแต่ว่า ต้องรอแม่ค่ะ แล้วแม่ก็งานหลายงานทำหลายอย่างนะคะแม่ย่า แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะ อะไร
맞아요.
อะไรมา
아이고, 잘하네. 예쁘지, 서연아?
엄청 예쁘요. 와, 예쁘네.
อันนี้เอาไว้กินกับหมูย่างเนื้อย่างค่ะ
Really?
อันนี้เอาไปยำน้ำมันงานะคะ ก็คือเป็นต้นเล็กต้นอ่อนๆของมันค่ะ
Yeah.
ปลาเดี๋ยวจะเอาผักเข้าไปเก็บนะคะ เอาผักไปเก็บก่อน
ทำไม
โซนะคะก็มีอะไรจะมาอวดทุกคนนะคะ อันนี้คือสวนเรดิสของซอค่ะ ก็คือว่าซอนะคะเห็น เมียฝรั่งนะคะ หลายๆท่านเลยค่ะ กินกับส้มตำค่ะ แล้วทุกคนก็กินน่าอร่อยมากเลยนะคะ มันจะเป็นหัวสีแดงซอก็ไม่เคยกิน ก็เลยลองซื้อเมล็ดมาปลูกค่ะ เพราะว่าจะขึ้นแค่นิดเดียวก็เลยหว่านเยอะๆนะคะ เผื่อมันไม่ขึ้น สรุปว่าขึ้นแทบจะทุกเม็ดเลยค่ะ มันขึ้นหัวค่ะ ดูสิ อันนี้คือเก็บได้แล้วนะคะ ซอก็จะถอนค่ะ นี่ซอได้กินเรดิสแล้ว นี่นะคะ โอ้ทุกคนนี่คือผลงานการปลูกเรดิสของเราค่ะ ปลูกง่ายมากไม่ต้องซื้อกินที่ตลาดนะคะ วันนี้ซอจะลองเป็นครั้งแรกเลยค่ะ เห็นเขากินน่าอร่อยนะคะ แล้วดูสองต้นนี้มาโผล่อะไรที่นี่ไม่รู้นะคะ นี่ขึ้นเฉยเลยนะ ก็จะตามเก็บค่ะ อุ้ยหัวเล็กๆก็มีนะคะ เนี่ยน่ารักค่ะ ไม่ซอหวานถี่เกินไปค่ะ มันก็เลยหัวมันก็เลยรีบนะคะ อยู่ตรงกลาง นะ ดูรีบมากนะคะ รีบแล้วก็ยาวเห็นไหมคะ มีใครมาแอบกินของซอเนี่ย นี่มีรอยฟัน ไม่ได้รับอนุญาตขโมย เดี๋ยวจะไปกินให้ทุกคนดูว่ามันอร่อยจริงไหม เขากินนะกับส้มตำแล้วก็กัดดังเปาะ แล้วก็เคี้ยว แล้วทุกคนก็บอกว่ามันอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกินดูค่ะ ว่ามันแซ่บจริงๆไหม มันเหมือนหัวไชเท้าค่ะทุกคน คล้ายๆกับหัวไชเท้าเลย แต่ว่า หวานๆ แล้วก็มีกลิ่นของหัวไชเท้าค่ะ คล้ายๆหัวไชเท้า มีขมๆออกมาด้วยนิดนึงค่ะ อ๋อ ก็กินได้อยู่นะ หัวไชเท้า หัวไชเท้าดีๆเลย กินทั้งหัวเลยค่ะ สลัดจากสวนค่ะ เก็บมาเมื่อกี้ สลัดอ่อนๆหวานๆ ซื้อเมล็ดมาเองแล้วก็ปลูกเองแล้วก็เก็บกินเองนะคะ เสียงดี อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย ทานจ้า ทาน อร่อย แม่บอกว่า ถ้าปลูกห่างๆอะค่ะ หลุมนี้1 เมตร 1 เมตร 1 เมตรไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหัวใหญ่เท่านี้เลยแม่บอก แต่ซอว่ากินแบบนี้อร่อย มันอร่อยตรงที่มันหัวเล็กนี่แหละ เดี๋ยว เราไปเก็บผักชีลาวค่ะ ไปเก็บผักชีลาวมากินด้วยดีกว่า เอาไปกินด้วยสักหน่อย ไหนๆก็เอาผักชีลาวแล้วเอาผักตังโอด้วยค่ะ ตังโอ2ยอด นี่นะคะ กินกับซุปตำ อร่อยนักแล ล้างเรียบร้อย ได้แคบหมูมาด้วย นี่ค่ะ ถอนมาทั้งรากเลยค่ะ แล้วก็กินทั้งรากเลย เพราะว่ามันอ่อนนะคะ ยังอ่อนอยู่ อุ๊ย แต่ว่าเรดิสอร่อยจริงๆนะคะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ กินต่อ ชิป ชิป เอา ฝากไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวชีลาวจ้า ผักตั้งโอ เรดิสจ้า หัวไชเท้าจิ๋ว อร่อยนะเนี่ย อร่อยจริงๆด้วย ใบก็กินได้ กินได้หมดเลย แตงโอ 네. 맛있어?
응. 조금 기다려.
네, 엄마 왔어요?
어.
네.